ต่อมาเรามาลงรายละเอียดของเรื่อง Placenta previa นะคะ ก็คือเรื่องรกเกาะต่ำเนาะการวินิจฉัยที่เราจะทำได้ในเคสก็คือการทำอัลตราซาวน์นะคะ ถึงเราจะวินิจฉัยโรคได้เนาะก็ ส่วนอาการในเคสนะคะก็จะมีเรื่อง vagina bleeding แต่เรื่อง placenta previa รกเกาะต่ำอ่ะเหมือนไปเกาะเฉยๆเนาะมันจะไม่ทำให้คนไข้ปวดนะคะ no pain หรือ painless เลยเนาะ ต่อมา เคสนี้เรากลัวอะไรมากที่สุดก็คือเรื่อง hemorrhage นะคะ ทีนี้ ข้อสอบอะเขาจะถามเราว่า คำแนะนำในเคส placenta previa มีอะไรบ้างเป็น SATA หรือเรารู้หรือเปล่าว่าข้อห้ามในเคส placenta previa เนี่ยมีอะไรบ้าง มาเรื่องข้อห้ามกันก่อนนะคะ หรือ contraindicate นะ ก็คือ 1. ห้ามทำ vagina examination เลย 2. ห้าม douching หรือว่าส่วนล้างนะคะ 3. อันสุดท้ายก็คือห้าม vagina intercourse หรือมีเซ็กนะคะ ทีนี้กรณีที่ถ้ามัน bleed มากๆ การพยาบาลที่เราจะนำมาดูแลในเคสนี้มีอะไรบ้างเป็น SATA เลือกข้อที่ถูกต้องทั้งหมด 1. Type and screen blood ก็คือแบบเตรียมเลือดมาให้เคสนี้เลยเนาะ เพราะว่าคนไข้อาจจะเกิดภาวะช็อกได้ ต่อมาเปิดเส้นเบอร์ใหญ่ อันที่ 3 pad count to assess bleeding เนาะ นับจำนวนผ้าอนามัย สุดท้ายอย่าลืมมอนิเตอร์เด็กนะคะ ติด Electronic Fetal Monitoring ด้วย ทีนี้คำแนะนำที่เราจะให้กับในเคสนะคะ มีอะไรบ้าง เลือกข้อที่ถูกต้องทั้งหมดเลย ข้อ 1 Rest pelvic recommend เนาะ ก็แนะนำเขาว่าช่วง ตั้งครรภ์นี้นะคะ อย่าเพิ่งมีเซ็กหรือไปสวนล้างเนาะ no sex no douching นะคะ ต่อมาก็อาจจะ ประเมินผ่าตัดก่อน ที่คนไข้จะเจ็บครรภ์คลอดอะ่ะ เหมือนถ้าสมมติ คือนัดมาผ่าตัดก่อนนั่นแหละ อัน cesarean birth is planned prior to onset of labor เนาะ อันที่ 3 ก็คือ นัดอัลตราซาวด์ประมาณช่วง 36 week นะคะ ทีนี้คนไข้เคสนี้สามารถ discharge ได้นะคะ ถ้า bleeding มันหยุดไปแล้วเนาะ แล้วก็บวกกับ สุขภาพทารกในครรภ์ปกติดีนะคะ มีการประเมินจากคุณหมอและให้กลับบ้านไป แต่คำแนะนำที่เราต้องให้อีกก็คือ ถ้าสมมติมี bleed กลับมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ให้กลับมาที่โรงพยาบาล หลักๆก็ประมาณนี้ แต่ สำคัญเลยก็คือให้จำว่า placenta previa รกเกาะต่ำอะไม่ปวดแต่มี bleed นะคะ